สวัสดีครับ วันนี้เรามาหาปลาไหลครับผม ไป เบ็ดพร้อมแล้วเหยื่อพร้อมแล้วลุยครับ วันนี้มาหาหมายคลองครับ หมายก็เป็นแบบนี้รกๆนะครับผม ไป หารูปปลาไหล เจอแล้วครับ1รู เชือกที่ใช้ PE ทักซี100 ปอนด์ ยาวประมาณเมตรนิดๆนะครับผม เบ็ด โชกุนเบอร์11เหยื่อเนื้อหมู รูอยู่ในน้ำครับ เสร็จแล้วไปลุยต่อ นั่งพักให้หายเหนื่อยครับอากาศร้อน กะว่าจะนั่งพักสัก 2-3 ชั่วโมง ค่อยลุยต่อครับ ถึงเวลาดูเบ็ดนะครับ มา โอ้นี่รูใหญ่แต่ไม่กินครับ ปลาไหลไม่กินเบ็ดเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับเราเจอผึ้งครับ เอาละครับได้มาแล้วครับ หัวเล็กยาวครับผม จะเอาแค่หัวน้ำนะครับ นี่ครับควันดับปุ๊บก็โดนเล่นงานเลย โดนผึ้งต่อยเป็นเรื่องปกติครับ ไป เอาอันนี้เชือกตึงเฉยนะครับ มารอบแรกเนี่ยเหยื่อหมดเลยสองลองใส่ทิ้งไว้ ติดไหม ไม่ติดครับ <laughs> โอ้โหสงสัยจะตัวเล็กครับรูอย่างใหญ่เลยมองไปเจอผึ้งหนึ่งรังครับ หวานมีแตกบ้างนะครับผม ออกมาแล้ว นี่ครับผม ผมจะจุดควันอีกรอบนึงนะครับ ค่อยๆ ไป สลัดครับผม รังนี้ขอยกรังเลยนะครับ เอาละครับทุกคน ต้องกลับบ้านแล้วครับ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ใส่เบ็ดแล้ว ใส่เบ็ดปลาไหลแล้วไม่ได้ปลาไหลเลย แต่ก็ยังดีครับ ได้มิ้มมาสองรัง แล้วก็ได้เด็กแนนมาสองอันครับ ตรงใต้ตา แล้วก็ตรงนี้ ตรงโหนกแก้ม แล้วก็ตรงใต้ตาครับ นี่ฮะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ ได้ผึ้งสองรัง ถึงไม่ได้ปลาไหลก็ตามครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ฝากกดติดตาม ไลค์ แชร์ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ